ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เข้าใจธรรมเพียงบทเดียวก็เพียงพอ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า ห้าสิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบแปด หน้าที่สามร้อยแปดสิบเก้าข้อที่หกร้อยห้า คาเมนิ เพราะเหตุว่า ถึงแม้เขา จะเข้าใจธรรม ที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็จะเป็นไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น ตลอดกาลนาน ดังนี้